เขาบอกให้แก้เรื่องครูหมอโนรา
ใช่ค่ะหนูแก้หนูไปดูหมอมาแล้วทีนี้เขามาทำให้
นี่ แล้วเขาบอกเราเป็นครูหมอโนรา
ค่ะ
เขาอยู่ไหน
เขาขี่คอน้องปลาอยู่นั่งอยู่บนไหล่ซ้าย
คุณรู้สึกหนักไหม
ข้างนี้เป็นตลอดทั้งข้าง
ผมจับไม่เจอชีพจรเขาอะ
เดี๋ยวเขายังไม่ตุย
จริง ผมจับไม่เจอชีพจรเขา ยายจะเอาอะไร ยายแต่ทำนิสัยไม่ดีอย่างนี้ดิยายจะเอาอะไรยายพูด
ยายทรมานเหรอ
ตอนนี้ยายกำลังยุ่งกับ ร่างหนึ่งที่เขา มีเจ้าของแล้วยายเข้าใจป่ะ
ก็มันให้กูแล้ว
ลำไม่ดูอยู่ข้างในอะ
อะไรนะ
แบบลำอยู่ข้างในอะค่ะพี่
ลำอยู่ข้างใน
ใช่
รู้สึกถึงคุณยายชัดเจนมากคุณยายที่มาให้น้องเคี้ยวปากเนี่ยชัดเจนมากและอยู่ที่นี่มาก่อนแน่นอนยายคนนี้